โอ้เฟื่องฟ้าก็สวยมากนะครับเนี่ย เฟื่องฟ้า ลี่เจียงสวยสวยว่าเราอีกสวยกว่าเมืองไทยอีก ครับผมแล้วอยู่ทางเข้าของเมืองโบราณลี่เจียงแล้วนะครับ นะครับอายุแปดร้อยปีนะครับ ออกแบบนะฮะ สร้างโดยสกุลมู่นะครับนะฮะ เรามีระบบนะครับป้องกันอัคคีภัยเขาว่าจะมีทุกซอยเลยนะครับ นะเกิดเกิดเหตุไม่คาดคิดนะฮะอุบัติเหตุก็สามารถหยิบน้ำมาใช้ได้เลยนะครับผม นี่อยู่บริเวณโดยรอบทางเข้านะครับนะฮะ เขาบอกตรงไปขวามือซอยใหญ่ๆนะครับ กลับทางไหนไปทางไหนกลับทางนั้นนะครับมันจะได้ไม่หลงครับผมขวามือคือทางเข้านะครับคือเป็นทางที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วซ้ายมือทางจะเล็กไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะ แหมอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมีมีฝนปล่อยๆลงมาด้วยนะครับดีไม่ตกหนักนี่เราเก็บร่มแล้วครับ ท้องฟ้าก็เลยไม่ไม่เป็นสีครามนะครับผม เมืองโบราณลี่เจียงอายุนะครับ แปดร้อยปีนะฮะสร้างออกแบบโดยสกุลมู่นะครับผมนะฮะแล้วมีระบบ ระบบอ่าให้น้ำไหลผ่านทุกซอยนะครับเพื่อป้องกันอัคคีภัยและเกิดอุบัติเหตุโดยเรา ไม่ได้ตั้งใจหรือเราไม่ได้คาดฝันจะได้เอานำน้ำ มาใช้ได้ครับผม สองทางต้นไม้ปลูกเขียวขจีเลยนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับเพราะฝนหยุดตกแปะๆแล้วครับไม่ร้อนครับผมเดินสบาย ละยูนานนะครับมณฑลยูนานนะฮะจะเป็นตาลี่ลี่เจียงแชงกรีล่านะครับ นะเป็นขึ้นกับมณฑลยูนานนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ลี่เจียงนะครับ ลี่เจียงก็มณฑลยูนานเช่นกันครับผมนะฮะ ที่ลี่เจียงเนี่ยนะฮะบ้านส่วนใหญ่จะไม่สูงนะครับ สองชั้นนะฮะสามชั้นก็หายากนะหลังคาเขาเป็นเอกลักษณ์เลยครับเนี่ย มันเป็นเป็นเหมือนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะหลังคาจะคล้ายๆกันนะครับผม นะฮะ ครับร้านนี้ก็ขายของอ่า เป็นแนว gift shop นะครับเนี่ยนะฮะ
谁还记得
แล้วก็มีแนวสร้อยด้วยนะครับเนี่ยห้าหยวนนะครับผม
永远 都在我
gift shop หมวกยังมีเลยครับ
就没人记得关注那些温柔，我和你手牵手。
ซอยนี้เป็นซอยย่อยอะไรแยกจากซอยหลักนะครับ นะเห็นเขามาถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรฮะหรือมาถ่าย อ่า วันสำคัญเขาก็มาถ่ายที่นี่ได้นะครับ วันนี้ตกแต่งโคมไฟสวยมากนะครับสวยทั้งซอยเลยนะครับเนี่ย ซอยนี้งดงามมากนะครับทั้งซอยเลยนะครับทั้ง ทั้งสายเลยเนี่ย แต่งมาแนวเดียวกันเลย ข้างหน้าน่าจะเป็นหมีแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ไม่ใช่เป็นกระต่ายครับกระต่าย ครับโคมไฟมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับคือซอยเดียวกันแล้วครับผม เพียงเรากลับหลังหันนะครับเห็นทั้งซ้ายทั้งขวาเลย น้ำในเมืองลี่เจียงนะที่เป็นคูน้ำนะครับแต่แต่ละซอยนะครับสะอาดนะครับเพราะว่า มีคนคอยทำความสะอาดตลอดเวลาเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู สายปิ้งนะครับเป็นคนคอยเก็บขยะนะครับเนี่ย สะอาดเลยนะครับสวยทั้งซอยครับผม นี่นะครับมันคู่ขนานกับถนนเส้นใหญ่นะครับนะนี่มันเป็นซอยเล็กๆ แต่ซอยเล็กๆจริงๆนะแต่ว่า จิ๋วแต่แจ๋วนะครับเนี่ย เมืองโบราณลี่เจียงนะครับเขาบอกว่ามีพื้นที่กว้างใหญ่นะครับมากกว่าเมืองโบราณ ตาลี่ครับ พื้นที่กว้างแล้วก็มีร้านค้า หลากหลายพันร้านค้าครับผม นี่เป็นซอยเล่นระดับนะครับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
呃，那么那那边我和你是进那我和你收着了，喜欢了顶扣了你。
ตรงนะครับตอนนี้เราเดินขึ้นนะครับผม ย่อยนะครับแยกจากซอยใหญ่นะครับ คือเดินวันไม่น่าจะทั่วครับผม เมืองลี่เจียงมรดกโลกนะครับเวลามานี่ต้องจำซอยให้ดีแล้วต้องถ่ายรูปไว้เอาไว้นะครับนะฮะจุดนัดพบคือกังหันน้ำนะครับ คือมีโอกาสหลงได้เพราะว่ามัน ซอยเนี่ยไม่มีเป็นร้อยๆซอยนะครับและพื้นที่กว้าง กว่าตลาดโบราณตาหลี่อีกนะครับ ครับ ตรงนี้มันเหมือนลานอเนกประสงค์นะครับเนี่ยนะครับเหมือนลานอเนกประสงค์ไว้จัดกิจกรรมต่างๆนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบลี่เจียงมรดกโลกนะครับ มีอายุแปดร้อยปีนะครับโดยสกุลมู่เป็นคนออกแบบและสร้างนะครับ มีมีระบบ ให้น้ำไหลเข้าตามซอยนะครับเพื่อป้องกันอัคคีภัยนะฮะ ยามเกิดเหตุจะได้นำน้ำมาใช้ได้ครับผม ลี่เจียงนะครับส่วนใหญ่จะสูงประมาณสองชั้นนะครับสามชั้นนี่หายากนะครับมันเป็นเหมือนมรดกทางวัฒนธรรมนะครับขึ้นกับมณฑลยูนานครับผมนะฮะ ก็จะมีอ่ามณฑลยูนานจะมีตาลี่ลี่เจียงแชงกรีล่าครับผม เจอร้านแนวปิ้งย่างนะครับทะลงทะเลมีหมดนะครับ ก็ว่ามีเนื้อด้วยไม่รู้เนื้อจามรีป่ะเราไม่รู้นะครับ แนวปิ้งย่างครับผม ครับมุมนี้สวยมากนะครับ เรียกว่าสวยตะการตาเลยอ่ะ สวยแบบจีนแท้ๆเลยนะครับ
我在你隔壁身体中的心里有你的和你，经过几道闪电，看到一片风雪，你是不是？
บ้านเมืองก็สวยนะครับเป็นเมืองเมืองเก่าครับผม เมืองโบราณ
谁家老太太在门瞅我，估计还拿我当宝呢。你说你老。
โอ้เฟื่องฟ้าก็สวยมากนะครับเนี่ย เฟื่องฟ้า ลี่เจียงสวยสวยว่าเราอีกสวยกว่าเมืองไทยอีก ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ เมืองโบราณ ลี่เจียงครับผม เมืองโบราณลี่เจียงบรรยากาศโดยรอบครับ
เดี๋ยวเราเดินไปนะคะ